ชาวบ้านทุ่งหลวงจังหวัดสุโขทัยนะคะได้ลงแขกเกี่ยวข้าวแปลงนาเฉลิมพระเกียรติค่ะ ชาวบ้านทุ่งหลวงตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยกว่า100คนได้เดินทางมายังบริเวณแปลงนาปลูกข้าวเฉลิมพระเกียรติของนายธวัชชัยหมวกสังอายุ 45 ปีอยู่บ้านเลขที่ 74 บ้านพัฒนาร่วมจิตหมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยซึ่งมีอาชีพทำนาหลังจากที่นายธวัชชัยและครอบครัวได้ร่วมกันตกแต่งนาข้าวจำนวน 5 ไร่ของตัวเองเป็นเลข 9 ไทยพร้อมด้วยฉัตร 9 ชั้นพร้อมกับคำว่าเกิดในรัชกาลที่ 9 และขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2560 ซึ่งใช้เวลาในการปลูกข้าวประมาณ 3 เดือนข้าวที่ปลูกไว้ก็ออกรวงพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวจึงได้ชักชวนเพื่อนบ้านมาร่วมเกี่ยวข้าวที่ปลูกไว้ในแปลงนาในวันนี้สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับตนเองและชาวบ้านตำบลทุ่งหลวงเป็นอย่างมากและสำหรับข้าวที่เกี่ยวในวันนี้นะคะตนก็จะแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่มาร่วมเกี่ยวข้าวนำไปเก็บไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลของครอบครัวและข้าวที่เกี่ยวในวันนี้ตนก็จะเก็บไว้เป็นพันธุ์ข้าวในการเพาะปลูกข้าวในครั้งต่อไปด้วยค่ะ
ที่ทางซ้ายขวาเดินเข้าไปได้เลยครับทางซ้ายขวา เดี๋ยวรีบเกี่ยวนะครับ
ไทยนะครับเจ้าของรถ